สวัสดีครับ ผมไอซ์จากสำนักงาน ไอซ์ Used Car นะครับสำนักงานไอซ์ Used Car วันนี้มารายงานสดนะครับผม เพราะว่าได้ตัวของดีๆ มานำเสนอนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบครอบครัวใช้ชีวิตหลายคนนะครับ แล้วก็ไปกันไหนกันทีไปกันหลายคนชอบเสพความสุขนะครับ กับครอบครัวกับเพื่อนกับฝูง แนะนำคันนี้ครับ แบรนด์จาก Honda Honda Freed ปี 11 จดทะเบียนปี 13 1.5 SE นะครับ 1.5 SE เป็นตัวท็อปนะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับ รถปี 11 จดทะเบียนปี 2013 2 มือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับ ได้สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงาน บอดี้สวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รถ MPV หรือรถตู้ขนาดเล็กน่าใช้งาน 7 ที่นั่ง เบาะ 3 แถว นั่งกันขั้นต่ำ 6-7 คน ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างตามสไตล์ Honda Freed หรูหราเทียบกับพวกเวลโตโยต้าเวลไฟหรือว่าเอาผาดเลยนะครับ รถเราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว สีสันรอบคันที่มีริ้วรอยเราจัดการเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ได้อาบน้ำนะครับ บอกเลยว่าเก็บสีเป็นบางชิ้นที่มีริ้วรอยเท่านั้น งานช่วงล่างจัดการเก็บให้แล้วเพลาขับจัดการทำให้แล้ว ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกนะครับ สวยงามนะครับ กันแดดกัน UV ดีแน่นอน แอร์เย็นฉ่ำนะครับสำหรับคันนี้พอเบาะภายในผมถอดซักถอดฟอกให้ครบหมดแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านเอาไปก็พร้อมใช้งานกันได้เลย ไฟหน้าอัปเกรดเป็นโปรเจคเตอร์จากเจ้าของเก่าก็สวยงามดีนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าผ่านรีโมทได้เลยนะครับผมนี่นะฮะเบาะสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นในรถแต่อย่างใดเบาะแถวกลางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เบาะแถว 3 ผู้ใหญ่คนโตๆอ้วนๆแบบผมก็นั่งได้ ไม่ใช้งานด้านหลังก็สามารถพับเอาไปแขวนไว้ได้ ก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใส่ของอเนกประสงค์มากๆนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ เครื่องยนต์ก็ 1.5 ประหยัดน้ำมันมากๆ ราคาปัจจุบันก็เหลือแค่ ผมขายแค่ 200,000 ปลายๆครับ แต่ในตลาด 300,000 400,000 มีครับ แต่ผมขายแค่ 200,000 ปลายๆคันนี้ก็มีจอ Android มาให้นะครับ ดูหนังดูการ์ตูนฟังเพลงได้หมดนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารนะครับ เย็นมากๆ เพราะว่าคันนี้ผมยังเอามาวิ่งเล่นอยู่เลยนะครับผมนี่ฮะที่วังกงวางแก้วมีครบแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction ต่างๆนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 220,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ 220,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าก็ดูแลและรักษารถเป็นอย่างดีนะครับ แต่ปัจจุบันเขาลูกเขานะครับไปเรียนโรงเรียนนานาชาติเขาก็เลยซื้อที่เป็นรถตู้ของรถไฟฟ้าเอาไปใช้ส่งลูกนะครับผมคันนี้ก็จึงนำมาแบ่งปันให้กับ FC ท่านเอาไปได้เอาไปใช้งานนะครับผมนะฮะดูฝาท้ายนะครับ ก็โช้คก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะล้างน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับ ตัวรถไม่เคยติดแก๊สเบาะด้านหลังก็สามารถพับราบได้แขวนได้ใส่ของจุของได้เยอะ เบาะด้านตรงกลางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ และดูแถวกลางนี่ครับก็เด็กก็วิ่งไปวิ่งมาได้ มันเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์เป็นแบบรถแบบ multifunction จริงๆนะครับผมเขาเรียกว่าแบบรถแบบ multifunction ซื้อคันเดียวครบเลยนะครับ ใครที่ชอบครอบครัว ใครที่แบบมีลูกหลานเยอะๆ ใครที่มีเพื่อนฝูงเยอะๆนะครับ ก็แนะนำคันนี้นะครับผมนะฮะยางก็ดอกนั้นหนาล้อแม็กเดิมนะครับ ปีไม่ลึกก็ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง สตาร์ททีเดียวติดนะฮะ นี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติด รถ Freed เป็นรถที่น่าใช้งานนะครับผมรถ Freed เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่าไปกันไหนทีก็ 5-6 คนหรือว่า 4-5 คนก็ดีแต่มานั่งสบายครับมานั่งเหมือนนั่งเก้าอี้เดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยคือนั่งสบายมากๆครับผมนะฮะห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับผมนะฮะฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมตัวรถไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะครับป้ายทะเบียนก็สวยด้วยนะ6596ก็ถือว่าโอเคภาษีเอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผม เดี๋ยวไปขับให้ดูนะครับ feeling ในการขับก็ดีนะครับเนี่ย คนขับก็นั่งสบายคน นั่งหลังก็นั่งสบายเนาะ เพราะว่ามันเหมือนนั่งเก้าอี้เลยเนี่ยพี่ๆมันเหมือนนั่งเก้าอี้เลย เนี่ยนั่งมากๆมีเท้าแขนให้ด้วยเห็นไหม เหมือนนั่งเก้าอี้เลยสบายยิ่งขับทางไกลอ่ะโอ้ยิ่งสบายเลยที่สำคัญนะครับเครื่องยนต์ 1,500 iVTEC เครื่องเดียวกับ Honda City Honda Jazz ผมบอกเลยว่ามันประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็อะไหล่ไม่แพงซ่อมบำรุงแต่ละครั้งหลักร้อยหลักพันนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีครับจอถอยหลังอะไรมีครบนะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านต่างๆนะครับซื้อไปพร้อมใช้ครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมใครที่อยากได้นะครับตัวรถก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดก็มีบริการ slide on หรือส่งเป็นเลอร์นะครับอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ add ไลน์กันมาวิดีโอคอลดูได้ถ้าอยากดูเพิ่มเติมอยากดูภาพนิ่งเพิ่มเติมก็เราก็ส่งกันให้ได้มัดจำมาเราก็ส่งรถภายใน24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านไม่ต้องห่วงท่านได้รถแน่นอนเรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับดูรถไม่เป็นก็จูงมือเพื่อนจูงมือช่างมาด้วยเลยนะครับผมนะฮะอยากพาใครมาดูก็ช่วยพากันมาได้เลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแต่ขออนุญาตขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับขออนุญาตไม่จัดไฟแนนซ์นะครับผมสำหรับรถทุกคันที่ร้านตอนนี้ขออนุญาตไม่จัดไฟแนนซ์ครับผมอยากได้รถดีๆ MPV แบบนี้น่าใช้งานไปกันทีไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับความสุขอยู่ที่ระหว่างทางนะครับไม่ใช่ว่าปลายทางนะครับผมก็ไปกันได้ทั้งครอบครัวซื้อไว้ส่งคนเฒ่าคนแก่หาหมอก็ขึ้นลงสบายนั่งสบายใส่วีลแชร์ได้หมดนะครับตอบโจทย์รถคันเดียวนะครับใครที่หารถครอบครัวสักหนึ่งคันก็ฝากกันวันคันนี้ไว้เป็นตัวเลือกที่ดีขอบคุณครับ